ฮัลโหลสวัสดีค่ะ welcome สู่ช่อง ChubbyNatty นะคะ คลิปนี้ตามสัญญาค่ะแนทจะมาพูดเกี่ยวกับแนวคำถามนะคะ การสัมภาษณ์งานของโรงแรมคาสิโนที่มาเก๊านะคะ ซึ่งจากประสบการณ์แนทเลยนะคะ ที่เคยผ่านการสัมภาษณ์งานถึง 2 โรงแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือโรงแรมเวเนเชียนมาเก๊านะคะ หรือ Galaxy Macau นะคะ ซึ่งทั้ง 2 เครือนี้ก็เป็นเครือโรงแรมที่ใหญ่มากนะคะที่มาเก๊านะคะ แล้วก็แนวคำถามก็จะถามคล้ายๆกันไม่เกินนี้ จริงๆแล้วคำถามก็จะเป็นคำถามแนวงานบริการแหละ ถ้าใครสัมภาษณ์งานโรงแรมหรือทำงานโรงแรมมาก่อนนะก็จะคล้ายๆกันนะมันก็จะมีส่วนแตกต่างตรงที่ว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับมาเก๊าเกี่ยวกับ นายจ้างเกี่ยวกับบริษัทมาด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องภาษามาด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ไปฟังกันเลยนะคะว่า งานคาสิโนมาเก๊านะคะเขาจะถามเราเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลย ก่อนเราจะไปฟังแนวคำถามสัมภาษณ์งานของโรงแรมคาสิโนมาเก๊านะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระสำหรับคนที่อยากไปทำงานต่างประเทศนะคะ อย่างแรกที่เป็นคำถามนะคะสำหรับหลายๆคนที่สนใจอยากสมัครไปทำงานที่โรงแรมคาสิโนที่มาเก๊านะคะว่า ไม่ได้ภาษาจีน สมัครได้หรือไม่ได้ค่ะแนทเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ไม่ได้ภาษาจีนนะคะ แล้วแนทก็สัมภาษณ์ผ่านทั้ง2โรงแรมใหญ่นะคะ คือเครือโรงแรมใหญ่ทั้งเวเนเชียนและกาแล็กซี่มาเก๊านะคะ ซึ่งแนทเคยทำงานที่โรงแรมเวเนเชียนมาเก๊ามา 2 ปีนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะสมัครนะคะ ส่วนใครที่ถามว่าไม่ได้ภาษาเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ การไปทำงานต่างประเทศนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้การสื่อสารในการทำงานคือภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เป็นมาเก๊า ฉะนั้นเขาก็เปิดกว้างให้เราสื่อสารเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษนะคะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ภาษาจีนเราต้องได้ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษเราต้องได้ภาษาจีนนะคะ ส่วนภาษาอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เยอรมัน เกาหลี ญี่ปุ่นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นภาษาที่3นะคะ ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อ ตัวเรานะคะ มันเป็นกำไร ซึ่ง ลูกค้าที่มาเก๊าเนี่ยก็มีหลากหลายเชื้อชาตินะคะ แต่เน้นๆก็คืออยู่ที่จีนกับอังกฤษนะคะ ฉะนั้น เน้นเลยนะคะ การสัมภาษณ์งานไปทำงานที่มาเก๊าต้องได้ภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษนะคะ คำถามข้อที่1เลยนะคะ ที่ต้องเจอกันทุกคนนะคะ คือการแนะนำตัวหรือ introduce yourself นะคะ นั่นคือการขายตัวเองนะคะ ขายให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ โดยอยากให้อิงนะคะ หรือดึง skill ทักษะต่างๆนะคะ ที่เชื่อมโยงกับตำแหน่งที่เราสมัครนะคะ มาให้ นายจ้างนะคะเขารู้ว่าเอ้ยเรานะมีความสามารถมากพอนะคะที่เราจะทำงานนี้นะคะแล้วก็บางตำแหน่งนะคะอาจจะมีการให้ลุกให้ดูนะคะว่าแบบ เราสูงประมาณเท่านี้นะแล้วก็หมุนตัวให้ดูนะคะฉะนั้น นายถึงบอกว่าการสัมภาษณ์ออนไลน์การแต่งตัวทุกอย่างสำคัญนะคะไม่ใช่แต่งแต่ท่อนบนท่อนล่างไม่แต่งนะคะเดี๋ยวแนทจะทำคลิปถัดไปนะคะเกี่ยวกับข้อห้ามและข้อควรระวังนะคะในการสัมภาษณ์ออนไลน์เนาะ อาจจะมีการดูบุคลิกท่าทาง grooming ทำไมเขาถึงดูตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันอาจเกี่ยวกับเรื่องยูนิฟอร์มด้วยนะคะถ้าใครที่อาจจะต้องทำงานเป็นโฮสเตสหรือ front office นะคะก็คือเป็นหน้าเป็นตาให้กับโรงแรมให้กับบริษัทเนี่ยแหละค่ะเขาเลยต้องดูบุคลิกด้วยแล้วก็รูปร่างของเราด้วยนะคะส่วนคำถามข้อที่2นะคะที่ ส่วนใหญ่เจอนะคะอยากจะบอกว่าเจอเนาะก็คือ รู้จักอะไรที่มาเก๊านะคะคือต่อให้คนที่เคยไปคนเคยไปจะง่ายหน่อยเนาะก็อาจจะตอบได้ว่ามีซากโบสถ์เซนต์ปอลหรืออะไรส่วนใครที่ไม่เคยไปอย่าตอบนะว่าไม่เคยไปเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะเราสามารถ search ได้ว่าที่มาเก๊ามีอะไรน่าเที่ยวเนาะหรือตัวโรงแรมที่เราสมัครอ่ะมันมีแลนด์มาร์กอะไรที่เอ้ยควรไปเพราะเดี๋ยวนี้มีทั้งรีวิวมี Google สามารถ search ได้ทุกอย่างเนาะแล้วเราก็ดึงจุดสนใจต่างๆมาแล้วก็ list ไว้เนาะคร่าวๆแล้วก็ตอบเท่าที่เราจำได้นะคะเพื่อ ทำให้นายจ้างรู้ว่าเราอะ สนใจนะ ที่จะมาทำงานที่นี่นะหรืออาจจะพูดก็ได้ว่าประเทศนี้มีอุณหภูมิอย่างไรมีอากาศแบบไหนมีอาหารแบบไหนที่ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือชวนคุยไปเรื่อยๆ เป็นการคำถามที่บ่งบอกว่าเราอะสนใจที่อยากจะมาทำงานที่นี่จริงๆคำถามข้อที่3นะคะรู้จักบริษัทจุดๆๆหรือไม่
คำถามนะคะ
ก็คือบริษัทที่เราสมัครเนี่ยแหละค่ะรู้จักหรือไม่ แนท ค่อนข้างมั่นใจว่าหลายคนและคนส่วนใหญ่นะคะไม่รู้นะคะไม่รู้ไม่เป็นไรไม่เคยไปไม่เป็นไรหรือแค่เคยไปเที่ยวผ่านๆไม่เป็นไรเราสามารถ search ได้ค่ะอย่างเช่นตอนนี้ Galaxy เปิดรับอยู่เนาะเรา search ใน Google เลยว่าGalaxy มีโรงแรมอะไรบ้าง บริษัทของ Galaxy มีเครือโรงแรมอะไรบ้างนะคะก็ไล่ไปก็พูดกับเขาไปมีห้องอาหารอะไรบ้างมีสวนน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยคือบอกข้อดีของเขาหรือว่าเขาเคยได้รับรางวัลอะไรหรือตอนนี้มีอะไรเด่นๆโรงแรมใหม่ที่กำลังจะสร้างคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้เขามั่นใจว่าเรา ศึกษาข้อมูลของบริษัทเขามาด้วยนะคะส่วนข้อที่4นะคะทำไมถึงสนใจไปทำงานที่มาเก๊านะคะอันนี้มันก็สามารถดึงคำตอบจากข้อที่2มาได้ด้วยนะก็คือเมื่อเราค้นศึกษาข้อมูลแล้วเนาะว่ามาเก๊ามีอะไรบ้างเราก็สามารถตอบได้ข้อนี้เนาะว่า ทำไมเราถึงอยากไปเราอยากไปฝึกภาษาเราชอบภาษาจีนเราชอบการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคำตอบมันจะอยู่ คล้ายๆกับข้อ 2 เลยนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ มาจากข้อ 3 เลยนะคะ ก็คือทำไมถึงอยากสมัครบริษัทนี้จุดๆๆบริษัทที่เรากำลังจะสมัครอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือที่มาเก๊าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะ ถ้าเราจะสัมภาษณ์กับนายจ้างเครือบริษัทไหน เราลอง search ไปดูนะคะ แล้วเราก็ตอบนะคะ เรา search ไปว่าที่นี่มีข้อดีอะไร เพิ่งได้รับรางวัลอะไรมา เราก็บอกไปว่าเพราะที่นี่เพิ่งได้รับรางวัลนี้ฉันเลยอยากทำงาน เพราะฉันมีประสบการณ์นี้ฉันเลยอยากจะแบบมาทำงานที่นี่นะคะ ก็พยายามดึง ความสนใจเราที่มันสอดคล้องกับทักษะ skill เรา แล้วก็สอดคล้องกับบริษัทนายจ้าง character ของบริษัทนั้นๆนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนั้นๆ ให้เข้ากับตัวเราที่
ในส่วนของคำถามข้อ
6 นะคะ ก็ จะถามว่าทำไมฉันถึงต้องจ้างคุณน่ะ ทำไมฉันถึงต้องจ้างคุณน่ะ คุณมีดีอะไร ข้อนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะทำการบ้านมานะคะ จริงๆทุกข้อก็คือต้องทำการบ้านมาก่อนเนาะ มาร่างคำตอบคร่าวๆนะคะ ก็คือบอกถึงประสบการณ์ การทำงานของคุณที่สามารถโยงเข้ากับตำแหน่ง ที่สมัครนะคะ แล้วก็ทักษะพิเศษ ความสามารถพิเศษที่โยงเข้ากับตำแหน่งนั้นๆได้นะคะ ก็ดึงข้อดีของคุณขายค่ะ ขายตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดมานะคะ ที่ให้ list คำตอบเพราะว่า ไม่ได้อยากให้ท่อง ไม่ได้อยากให้ตอบเป็น pattern เนาะ มันจะออกเป็น robot เป็นท่องมาหน่อยเนาะ ก็อยากจะให้แบบว่าทำความเข้าใจว่าฉันมีความสามารถเท่านี้ มีทักษะอันนี้อันนี้นะที่มันโดดเด่นนะ แล้วสามารถทำให้นายจ้างสนใจเราได้นะคะ มาถึงข้อที่ 7 แล้วนะคะ นายจ้างก็จะถามเราว่าทราบหรือไม่ว่าตำแหน่งเนี้ยที่คุณสมัครอยู่เนี่ย มีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง เนื้องานอะทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดเสิร์ฟเนี่ยมันก็จะไม่ยากใช่ไหมคะ เสิร์ฟก็จะแจ้งไปว่าเรามีประสบการณ์อะไรมานะคะ เราเคยทำห้องอาหารอะไรมา อย่าลืมนะคะ การไปทำงานเสิร์ฟที่โรงแรมคาสิโนมาเก๊า โรงแรมทุกโรงแรมอะค่ะ เขามีห้องอาหารหลากหลาย ไม่ใช่แค่ห้องอาหารจีนอย่างเดียว ฉะนั้นถ้าเราเคยมีประสบการณ์การทำงานไม่ว่าจะเป็นห้องอาหาร Western food ห้องอาหารจีนหรืออะไรก็ตามอะ ขายตัวเองให้นายจ้างได้รู้นะคะ เราไม่สามารถเลือกได้หรอกว่าเขาจะเอาเราไปอยู่ห้องอาหารไหน แต่ถ้าเกิดมันดีหน่อยที่นายจ้างว่า เอ้ย คนเนี้ย Western Food นะ เป็นเลิศ Fine Dining เป็นเลิศ อาจจะเอาเราอะจับไปอยู่ที่ Fine Dining ก็ได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นบาร์ก็พอเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะสมัครบาร์ แน่นอนอยู่แล้วว่า เรารู้เนื้องานอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนคนที่มาเป็นบาร์ส่วนใหญ่ต้องมีประสบการณ์ซะส่วนใหญ่เนาะ ส่วนบาริสต้า ที่มาเก๊าไม่ค่อยรับสมัครนะคะ แต่ก็จะมีการถามในตำแหน่งเสิร์ฟและบาร์เนาะว่าสามารถทำกาแฟได้ไหมทำลาเต้อาร์ตได้ไหม ถ้าใครทำได้ก็สามารถแจ้งไปได้ หรือถ้าใครมี การ training มามี certificate โอ้โหที่มาเก๊าชอบมาก ถ้ามีการ train มามี certificate ให้แบบรับรู้เป็นลายลักษณ์อักษรว่า เอ้ย ฉัน train มาจริง ๆ นะ เออ ก็บอกเขาไปขายตัวเองไปนะคะ ส่วนเรื่อง front office หรือตำแหน่งแม่บ้านนะคะ ถ้ามีประสบการณ์อยู่แล้วแนทว่ามันไม่ยากเนาะที่เราจะขายตัวเอง แต่ถ้าไม่มีประสบการณ์นะคะ ก็ โยงประสบการณ์ที่เราเคยมี หรือถ้าใครเป็นเด็กจบใหม่ก็คืออ้างอิงจากเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆเนาะว่าเราเป็นคนยังไง เราเป็นคนที่เป็นgood teamwork นะคะทำงานกับเพื่อนร่วมงานได้ดีมาก เป็น good communication นะคะ สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างดีนะคะ เป็นคน flexible เป็นคน fast learner อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกครั้งที่อธิบายหรือบอกข้อดีของตัวเอง พยายาม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ให้มันกระชับ ให้มันเข้าใจ ให้มันเห็นภาพว่า เออ มันเป็นอย่างนี้นะ มันเข้าใจง่าย ๆเลยนะคะ ซึ่งปกติคนที่เขามีประสบการณ์มา หรือคนที่พูดกระชับแล้วมองให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอะ เขาจะมองออกนายจ้างจะมองออกเลยว่า เออ คนนี้แม่งมีประสบการณ์มาจริง ๆ ว่ะ เออ เพราะว่าเรื่องอะไรแบบเนี้ย เอาจริง ๆ ก็เคยเจอเนาะคนที่เขาแบบ สร้างคำตอบขึ้นมา fake คำตอบขึ้นมา เออ แต่การตอบอะ มันมองออกว่าเราอะ คิดคำตอบขึ้นมาเอง เออ มันไม่ใช่ประสบการณ์จริง ๆ เนาะ แล้วถึงเขาจะผ่านการสัมภาษณ์นะคะ พอถึงเวลาที่ไปทำงานจริง ๆอะ ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ปรับตัว ไม่ปรับปรุงตัวหรือไม่พัฒนาตัวเองอะ ตอนทำงานจะมองออกเลยว่า คนคนนี้ ไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานมาจริง ๆ เหมือนที่เขาพูด แล้วผลสุดท้ายถ้าเขาไม่พัฒนาตัวเอง สุดท้ายเขาก็ต้อง fade ตัวเองออก อาจจะต้องลาออกกลับไทย หรืออาจจะโดน demote ถ้าเกิดเขามาในตำแหน่งที่สมัครในตำแหน่งที่สูง อาจจะโดน demote ปรับตำแหน่งให้ลดลงอะไรก็ตามนะคะ ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ย เคยพบเจอมาบ่อยมากๆนะคะคำถามข้อถัดไปนะคะคำถามข้อที่ 8 ค่ะ จะถามเกี่ยวกับว่าให้เราแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ หรืออาหารที่เราต้องไปลองชิมที่มาเก๊าก็คือประมาณว่าเขาจะวัดเราว่าเราศึกษาข้อมูลของมาเก๊ามาหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์จริงหน้างานมีลูกค้านักท่องเที่ยวมาถามเราเนี่ย เราสามารถแนะนำ guideline ได้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลของมาเก๊ามาด้วยนะคะ ส่วนข้อที่ 9 นะคะ จะถามเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของตัวเราเองนะคะ ข้อดีนะเชื่อว่าทุกคนนะคะสามารถ list ได้มาเยอะแยะนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะนอยากให้ทุกคนตอบนะคะใน ข้อเสียที่มันไม่เอฟเฟกไม่เป็นผลกระทบต่อการทำงานต่อการสมัครงานของเราเช่นแบบอย่าไปบอกนะว่าขี้เกียจคือมันไม่ใช่มันมีข้อเสียอย่างอื่นเนาะแล้วก็ให้มันไม่กระทบกับ หน้าที่การงานนะคะแล้วก็ ในทางกลับกันก็บอกว่ามันเป็นข้อเสียแต่มันก็เป็นข้อดีหาข้อดีในข้อเสียของเราออกมาให้เจอนะคะก็คือจะเป็นคำตอบ ที่ถูกต้องและคำตอบที่ดีในการตอบในการสัมภาษณ์งานนะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะพวกข้อเสียเช่นเอ้ยฉันเป็นคนที่ multi work ชอบทำงานหลายอย่าง ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ในการทำงานของเราเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้คนเดียวใช่ไหมมัน one man show ไม่ได้เนาะเราควรทำงานเป็นทีมเนาะฉันก็เรียนรู้ว่าการงานทำงานเป็นทีมเนี่ยมันดีกว่าที่จะทำงานคนเดียวอะไรแบบนี้นี่คือข้อเสียก็อยากให้เพื่อนๆลองหาข้อเสียของตัวเองดูเนาะแล้วก็มาร่างคำตอบดูคร่าวๆว่า ในข้อเสียที่เรามีเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างที่เอามาโยงกับตำแหน่งกับหน้าที่การงานของเราได้นะคะข้อถัดมาค่ะข้อนี้ก็โดนถามบ่อยเช่นกันยิ่งคนที่มีประสบการณ์ทำงานนะคะจะโดนถามบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะตอบว่าไม่มีและไม่เคยนะคะในการทำงานชีวิตการทำงานจริงๆเนี่ยค่ะก็คือเคยมีปัญหาการทำงานไม่ว่ากับเพื่อนร่วมงานหรือกับลูกค้านะคะหรือไม่นะคะและแก้ไขอย่างไรนะคะ ซึ่งอย่างที่แนทเกริ่นไว้ตอนแรกนะคะว่ายังไงก็ต้องมีเป็นไปไม่ได้เลยค่ะว่าถ้าเราตอบว่าไม่มีค่ะไม่เคยมีเลยคือแบบ มันเป็นคำตอบที่เฟกมากเลยนะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไม่เคยมีปัญหากับหัวหน้าไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าลูกค้าไม่เคย complain คือมันเป็นไปได้ยากมากๆนะคะร้อยพ่อพันแม่ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งเจ้านายทั้งลูกค้านะคะยังไงมันก็ต้องมีการเข้าใจผิดกันบ้างนะคะฉะนั้นเตรียมคำตอบให้ดีนะคะแล้วก็วิธีการแก้ไขอย่างไรอย่างที่แนทเกริ่นข้างๆต้นเลยว่าการอธิบายยกตัวอย่างอะไรอยากให้ยกตัวอย่างเป็นภาพให้มองเห็นชัดเจนสั้นๆกระชับได้ใจความง่ายๆนะคะเขาจะได้เข้าใจนะคะข้อถัดไปนะคะเขาจะถามว่าเราพูดได้กี่ภาษา มีภาษาอะไรบ้างอันนี้เป็นโอ้โหเป็นช่วงขายตัวเองเลยขายเลยใครที่พูดได้หลายภาษาก็บอกไปนะคะว่าพูดได้กี่ภาษาระดับไหนบ้างแล้วถ้ามีcertificate มีการทดสอบมีผลคะแนนการันตีด้วยก็ยิ่งดีเลยนะคะอย่างที่บอกเลยว่ามาเก๊าเขาชอบถ้าเรามีแบบ paper ที่มันแบบ เป็นหลักฐานพิสูจน์ว่าเฮ้ยฉันมีความรู้ด้านนี้จริงๆนะฉัน train มาฉันมี certificate ฉันมีการสอบวัดระดับภาษามานะคะอย่าลืมนะคะเพราะว่าที่มาเก๊าอะค่ะ ประมาณ 80-90% เลยนะคะจะเป็นลูกค้าจากจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งใช้ภาษาจีนกลางแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีต่างชาติเลยนะคะมีค่ะเมื่อเปิดประเทศแล้วอะ คือปกติจะมีลูกค้าหลากหลายเชื้อชาติทั่วโลกมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีเกาหลีหลังๆก็มาเยอะแล้ว เพราะว่ามีศิลปินเกาหลีมาถ่ายทำ MV มีมาทำคอนเสิร์ต มีมาถ่ายหนังถ่ายซีรีส์เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยทำให้คนเกาหลีก็มาเที่ยว Macau เยอะ ญี่ปุ่นเกาหลี ไต้หวันนะคะ หลากหลายเชื้อชาติหลากหลายภาษานะคะ มาเที่ยวมาเป็นลูกค้าที่โรงแรมคาสิโนที่มาเก๊านะคะ ดังนั้นถ้าคุณได้ภาษาอะไรก็ตามฝรั่งเศสเยอรมัน อะไรก็ตามขายตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ข้อถัดมานะคะจะเกี่ยวเนื่องกับข้อเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่าแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ภาษาจีนกลางเนี่ย เราไม่ได้ภาษาจีนอะ เราคิดว่าเราจะทำงานกับ คนจีนได้ไหม เราจะมาทำงานที่มาเก๊าได้ไหม ถ้าเราไม่ได้ภาษาจีน อันเนี้ย เราต้องตอบให้ได้ว่าเราเรียนมาบ้างนะ เรามี basic มาบ้างนะ หรือถ้าเราไม่มี basic เราเป็น fast learner นะ เราสามารถเรียนรู้ได้ เรามีความรู้ความเข้าใจในด้านเนื้องาน เรามีประสบการณ์ เราเชื่อว่าต่อให้เราไม่ได้ภาษา เราก็สามารถทำได้ และพอเราไปถึงอ่ะ หรือระหว่างเตรียมตัวก่อนที่จะไปอ่ะ เราก็จะศึกษา basic ภาษาจีนนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการใช้ชีวิตในการทำงานที่มาเก๊านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบคร่าวๆเนาะที่แนท เป็น guideline ให้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาจีนนะคะ ข้อถัดมานะคะจะเกี่ยวกับ knowledge check แล้วค่ะ ก็คือเป็นคำถามเกี่ยวกับ ความรู้ทักษะต่างๆ ในตำแหน่งนั้นๆ ที่คุณสมัครนะคะ สมมุติเราสมัคร Food and Beverage นะคะ เสิร์ฟหรือ Bartender นะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องถามเกี่ยวกับด้านอาหาร ถ้าเรามีประสบการณ์ด้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารประเภทไหนแบบไหนมาก็ตามนะคะ เราก็ร่างคำตอบนะคะว่าห้องอาหารประสบการณ์ที่เราเคยทำงานมา เป็นแบบไหน เป็นแบบบุฟเฟ่เป็นแบบ fine dining เป็นห้องอาหาร western ห้องอาหารเอเชีย อาหารจีน ญี่ปุ่น หรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วมีข้อดีแบบไหนนะคะ แล้วเราต้องทำงานแบบไหน ในแต่ละห้องอาหารเนี่ยมีความแตกต่างแบบไหน อันนี้ก็คือมันสามารถเป็น story เป็นเรื่องเล่าให้คุยกับ ผู้สัมภาษณ์เราใช่ไหมคะ ให้คุยกับนายจ้างคือแค่เขาฟังอ่ะเขาก็จะดูออกแล้วว่าคนคนนี้เขามีประสบการณ์มาจริงๆนะ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์อ่ะมันไม่สามารถอธิบายอะไรออกมาได้ขนาดนั้นเนาะ ส่วนคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ก็ ศึกษาข้อมูลมาบ้างนะคะ เช่นถ้าเป็น Western Food ก็อาจจะมี ซอสต่างๆเนาะ หรือ ถ้าเป็นอาหารจีนอย่างเงี้ย ก็เราก็พูดประมาณว่าเรารู้จักอาหารอะไรบ้าง ศึกษามาบ้าง ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่อะเคยกินอยู่แล้วติ่มซำ ไม่ว่าจะเป็นฮะเก๋าขนมจีบไปดูเอาชื่อภาษาจีนอะไร ก็บอกเขาไปว่าฉันพอจะรู้จักบ้างนะ ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านายจ้างเนี่ยจะพยายาม สัมภาษณ์ส่วนใหญ่จะสัมภาษณ์นะคะเป็นภาษาจีนกลางจีนกวางตุ้งหรือภาษาอังกฤษนะคะ เนื่องจากอย่างที่บอกว่ามีนักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่เข้ามาเยอะนะคะถ้าเกิดเราไม่ได้ภาษาจีนเราก็แจ้งเขาไปเลยว่าเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ในระดับที่ดีนะคะในระดับที่ ดีนี่คือไม่ได้หมายถึงว่าเป็น native speaker นะคะเราสื่อสารในการทำงานได้นะคะเราโต้ตอบได้เราคุยกับลูกค้าได้ให้ข้อมูลข่าวสารกับแขกลูกค้าได้แล้วก็เข้าใจว่าหัวหน้างานสั่งงานอะไรมานะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลิปหนึ่งที่หลายคนถามมาว่าเอ้ยมันจำเป็นไหมที่จะต้องมีประสบการณ์พอเรามีประสบการณ์นะคะมันจะช่วยได้เยอะถึงเราภาษา ไม่ได้เก่งมากใช่ไหมแต่เรามีประสบการณ์การทำงานในสายงานนี้มาทำให้ถึงเวลาไปทำงานอะเราจะเข้าใจเนื้องานมากขึ้นเรามองแล้วเราก็จะพอเดาออกว่า นายจ้างอยากให้ทำแบบนี้นะลูกค้าแขกอยากได้แบบนี้นะเพราะเขามี ปฏิกิริยาแบบนี้แสดงว่าเอ้ยเขา happy หรือเขาไม่ happy เขาจะ complain หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นโดยที่เหมือนว่ามันก็ใช้ภาษากายนะคะที่ออกทางหน้าตาออกทางภาษากายมันก็ทำให้ช่วยเราได้มากขึ้นถ้าเราไม่ได้ภาษานะคะแต่ถ้าได้ยิ่งได้ยิ่งดียิ่งได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีต่อตัวเรานะคะยิ่งเอาไปต่อยอดได้นะคะยังไงแนทก็อยากให้ทุกคนนะคะ เริ่มฝึกภาษาตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะการฝึกภาษาไม่จำเป็นต้องใช้ ค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะเราเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะพูดกับตัวเองฝึกกับตัวเองนะคะแนทมีคลิป ที่แนทใช้ฝึกภาษานะคะด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวแนทจะใส่ลิงก์ไว้นะคะลองไปฝึกดูค่ะซึ่งมันใช้งานได้จริงนะคะเพราะว่าต่อให้เรามีเงินหลายร้อยล้านเราเอาไป ลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษแล้วเราไม่ได้ฝึกไม่ได้ใช้นะคะหรือบางทีสอนมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้องานถึงเวลาทำงานจริงเขาสอนแค่กินข้าวหรือยัง สวัสดี greeting ทักทายแต่พอถึงเวลาเนื้องานคำศัพท์เฉพาะทางคำศัพท์ทั้งด้านเสิร์ฟด้านบาร์ด้าน front office หรือแม่บ้าน เขาก็ไม่ได้สอนมาฉะนั้นถ้าเรา ไม่ฝึกตรงเนี้ยเราก็จะไม่รู้นะคะแล้วเราก็จะไม่พัฒนาเราก็แบบมันยากที่จะไปต่อยอดในอาชีพในอนาคตเพื่อจะสร้างรายได้มากขึ้นได้ยากนะคะ ก็คลิปนี้แนทขอจบเพียงเท่านี้นะคะแนทก็พยายามร่างคำถามที่ แนทเคยโดนถามมาเนาะแล้วก็ฟังจากเพื่อนๆหลายๆคนก็คือเอามารวบรวมให้ฟังเนาะว่า ส่วนใหญ่จะโดนถามอะไรบ้างจากประสบการณ์การทำงานของแนทในสายงานบริการงานโรงแรมเรือสำราญทั้งในและต่างประเทศโรงแรมทั้งในและต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะก็คือคำถามมันก็จะไปอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้แล้วก็คำถามที่ สัมภาษณ์งานไปมาเก๊าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะรวมถึงเรื่องที่ไม่ค่อยได้ภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนถามมาเยอะมากลูกเพจถามมาเยอะมาก แนทก็คิดว่าคลิปนี้แนทก็ตอบ ไว้ค่อนข้างละเอียดและเยอะมากนะคะ การตอบคำถามเนี่ยย้ำทุกครั้งเลยนะคะ ว่าอยากให้กระชับเนื้อเนื้อนะคะ ตรงประเด็นนะคะ พร้อมทั้งยกตัวอย่างและก็อย่าลืมนะคะ ยิ้มแย้มมองนะคะ eye contact นะคะ แต่งตัวให้สุภาพนะคะ เชิงแบบชวนคุยกับนายจ้างกับผู้ที่สัมภาษณ์เรานะคะ แต่ไม่อยากแบบว่าเชิงคุยแบบให้คุยไปเรื่อยๆ เล่าเรื่องเล่า story ว่าชีวิตการทำงานเราเป็นยังไง เรามีประสบการณ์อะไรนะแต่ก็ยังอยู่ในแบบว่ายังมีมารยาทเนาะยังอยู่ในกรอบเนาะไม่ใช่แบบเอ้ยเชิญคุยเฮ้ย how are you อะไรอย่างเงี้ยคือมันเราสัมภาษณ์งานเนาะเราแบบอยากได้งานจากเขาเนาะฉะนั้นแล้วก็ยังอยู่ในโซนเอเชียเนาะยังไงเขาก็ยังชอบการมีมารยาทการอยู่ในกรอบ การมี seniority นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะกับพี่ๆน้องๆนะคะที่สนใจสมัครหรือกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะไปสัมภาษณ์งานโรงแรมคาสิโนที่มาเก๊านะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ให้มากที่สุดเลย เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะคะหน้างานเขาอาจจะถามเรานิดเดียวก็ได้ หรือเราอาจจะถามเราเยอะก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอยากให้เตรียมตัวไปให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ายิ่งพร้อมเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ฝึกตอบคำถามกับตัวเองหน้ากระจกนะคะ ฝึกพูดให้เป็นธรรมชาตินะคะ ฝึกเข้าใจคำถามนะคะพอเข้าใจคำถามแล้ว เราก็จะรู้guideline นะคะ ว่าเอ้ยเขาถามตรงนี้มันเป็น point ตรงนี้เขาต้องการคำตอบแบบไหนคำตอบอะไรนะคะ แล้วมันก็จะแวบเข้ามาในหัวสมองเลยว่า เออ เราต้องตอบแบบนี้นะ เออ เราต้องตอบประมาณนี้แนวนี้นะคะ ยังไงก่อนจากกันนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งตรงนี้นะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้แนทมีTikTok แล้วนะคะ IG นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook Travel with Natty นะคะ สามารถดูข่าวสารต่างๆ อัปเดตการรับสมัครงานทั้งในและต่างประเทศนะคะ โอกาสดีๆ มีเยอะมากนะคะ เราเตรียมตัวเราให้พร้อมนะคะ เวลาที่โอกาสเข้ามา เราจะได้พร้อมที่จะสมัครนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ